สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู เป็นโคกหนองนาฉบับย่อยนะครับ ฉบับเล็กนะครับของกศน.อำเภอลำดวนนะครับ ได้จัดทำขึ้นนะครับ บนพื้นที่ขนาดกว้าง 16 ยาว 20 กว่าเมตรนะครับ พื้นที่เล็กน้อยนะไม่ถึง1งานนะครับ ก็จะมีสระ นะครับ2ลูกนะครับก็จะมีคลองไส้ไก่เชื่อมต่อสระนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ให้กับนักเรียนให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ วันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการดำนานะครับตอนนี้ก็จะเป็นพื้นนาพื้นที่ขนาดย่อยนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการดำนานะครับ ก็จะมีการจัดซุ้มทำโคกนะครับ มีกระท่อมนะครับ ก็คือเหมือนเป็นที่อยู่อาศัยมีสะพานข้ามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้าวนะครับที่ปักนะครับ ข้าวที่ดำไว้นะครับ เตรียมที่จะ ทำการ ดำพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับข้าวเราเอาไปหว่านในคลองไส้ไก่นะครับ ไว้หว่านพรุ่งนี้ สิ่งที่ปลูกไปแล้วคือต้น ครั้งแรกเลยที่ทำนะครับ มีการห่มฟางมีการปลูกพืชผัก มีการปลูกตะไคร้หญ้าแฝกนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ มีกระท่อมนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป 50% แล้วนะครับ ดูครับ มีต้นมะม่วง มีต้นกล้วย มีพริกนะครับ ต้นฝรั่งก็ติดผลแล้วครับผมนี่ต้นมะเขือนะครับ ติดผลเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูนะครับ ซุ้มที่ข้ามนะครับ ก็จัดสวนทางเดินเข้านะครับ ตอนนี้ก็ปลูกบวบนะครับกำลังขึ้นแล้วครับ บวบกำลังขึ้นซุ้มประตูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งครับ อีกบ่อหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ครับจัดได้สวยงามนะครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ข้างหน้านะครับ โอเค เอาให้ท่านผู้ชมดูเพียงคร่าวๆเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ